มาต่องานกันอีกคันหนึ่งนะครับ กับ MAZDA สาม คันนี้นะครับ ก็มาทำช่วงล่างเนาะ ตอนแรกก็ตั้งใจมาเปลี่ยนแค่ลูกปืนเบ้าโช้คนะครับ เบ้าโช้คมันแตก แต่คุยไปคุยมากับเจ้าของนะครับเจ้าของบอกสั่งเปลี่ยนเลย ก็เปลี่ยนยางด้วยอีกสี่เส้นนะครับ อย่างแรกที่จะให้ดูนะครับ คือยางนะครับ เปลี่ยนยางสี่เส้นเนาะ ยางมันหมดสภาพแล้วนะครับ เนี่ย มันแตกลายงาหมดแล้วครับเนี่ย มันบวมด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะระเบิดเอานะครับ อย่างแรกเปลี่ยนยางสี่เส้นนะครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เสร็จหมดแล้วแหละ ตั้งศูนย์ล้อมาเรียบร้อยขับปกติหมดแล้วนะครับ ผมจะพามาดูของเสียหน่อยนะครับ อย่างแรกนะครับ ปีกนกล่างนะครับ ปีกนกล่างเนาะ
ระดับมัธยมศึกษา
หลวมหมดแล้วนะครับ
หรือว่า
รถ MAZDA สามนะครับ แนะนำว่าเปลี่ยนทั้งตัวไปเลยนะครับ
ก็มีส่วนใช่ไหมคะ
แนะนำว่าเปลี่ยนทั้งตัวไปเลยนะครับ จะได้จบงานง่ายกว่านะครับ บูช MAZDA สามอัดยากนะครับ เคยอัดละ อัดยากมาก เหนื่อยนะครับ เปลี่ยนง่ายทั้งตัวง่ายกว่านะครับ มีลูกหมากกันโค้ง ลูกหมากแหลก ลูกหมากคันชักสั้นนะครับ สองข้างเปลี่ยนเหมือนกันนะครับเนาะ แล้วก็มีเบ้าโช้คนะครับ เนี่ยครับ เบ้าโช้ค เบ้าโช้คมันแตกนะครับ เนี่ย ปกติมันต้องเต็มๆนี้นะครับ รูเล็กๆอย่างนี้ เนี่ยครับ เห็นไหม อันนี้รูมันใหญ่ละนะครับ ก็ก็ลูกปืนนะครับ ลูกปืนมันแตกด้วยนะครับ เนี่ย ก็เลยจัดการเปลี่ยนให้ไปเลยนะครับ ข้างหน้าเนี่ยเปลี่ยนเกือบหมดละ ค้างโช้คแค่คู่เดียวก็จะหมดแล้วนะครับ ค้างโช้คหน้าอีกคู่เดียวก็จะหมดละ พอดีงบประมาณมีจำกัดนะครับเนาะ ก็เลยเปลี่ยนเท่าที่เปลี่ยนได้ แต่ว่างานออกมาก็เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ที่เปลี่ยนไปนะครับผม ยางใหม่นะครับ ยางใหม่เลยสี่เส้น ผมขายเส้นละพันกว่าบาทนะครับ ไม่ได้แพงอะไร เดี๋ยวนี้ยางมันถูกครับ ตอนเนี้ย มันค้างด้านด้านหลังนะครับ ด้านหลังมันมีเสียงดังอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องมาเก็บงานอีกรอบนึงนะครับ วันนี้ก็คุยกับเจ้าของแล้วขอทำข้างหน้าก่อนนะครับ ทำข้างหน้าให้เรียบร้อยก่อน แล้วข้างหลังก็จะมาเก็บงานเก็บรายละเอียดกันอีกรอบนึงนะครับ ตอนมาเบ้าโช้คมันแตกนะครับ เนี่ย เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่อะไหล่แท้นะ อะไหล่แท้ไม่มีนะครับ แท้ต้องเบิกห้างนะครับ อันนี้เป็นก็คือร้านอะไหล่ทั่วไปเทียบเทียบเท่า เกรดกลางๆ ใช้งานทั่วไปไม่ได้อะไรมากนะครับ แต่ว่าลูกหมากแหลกลูกหมากคันชักสั้นเป็นตองห้าญี่ปุ่นนะครับ ตองห้าญี่ปุ่นแท้นะครับเนี่ยห้าห้าห้า
สมัครเพิ่มเป็นภาคสามอย่างนี้
นะครับ ลูกหมากแหลกก็ตองห้านะครับ ตองห้าแท้นะครับ มันมีตองห้าแท้กับตองห้าอินโดนะครับ ตองห้าอินโดของมันไม่มันไม่ค่อยทนนะครับ
ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบ
แต่ว่าราคามันถูกกว่าหน่อยนึงนะครับเนาะ เดี๋ยวนี้
หกสิบเจ็ด
ก็ทำออกมาเลียนแบบกันเยอะครับ ต้องระวังให้ดี ถ้าซื้อกับร้านที่ได้มาตรฐานที่เราเชื่อถือซื้อขายกันบ่อยๆนะครับ ก็ต้องถามเขาก่อนว่าตองห้าแท้ไหมว่าตองห้าอินโดนะครับ ก็เลือกเอานะครับเนาะ ตามงบประมาณ งานกับ MAZDA สามคันนี้ก็งานก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไร ผิดแปลกพิสดารอะไรมาก เหลือแค่ข้างหลังอย่างเดียวที่ยังมีเสียงดังเนาะ โอเคครับผม คันนี้ก็ประมาณนี้ครับ MAZDA สามนะครับ กับช่วงล่างมีเสียงดังครับ